เพราะว่าตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Invisible Snowflakes นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินอีเทคโนโลยีเนี้ยหลายรอบมากเลย โอ้โห เธอก็ดูเอาว่ามันขนาดไหน What อะเนื้อออกปะ What you อย่างเงี้ย แล้วพอเราวนๆเขาสักพักเนี่ย อ่ะเห็นไหมโอ้ว้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลับมารีวิวหรือว่าเคาะมั้ยคะกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็น product ที่อินมาก เป็นความอินส่วนตัวมาก เพราะว่าใช้แบบตะลุยไม่ไหวนะคะ คือเขาเรียกว่าหลับตาพูดได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เอาปากพูดไง ไม่ได้เอาตาพูด <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็บอกเลยว่าอินมากค่ะ เพราะว่าแบบชอบมากนะคะ นั่นก็คือ Cute Press Evorysnow ค่ะ อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อน หลายคนบอกอ่ะแป้งผสมรองพื้นหรือเปล่าพี่หนึ่ง no จ้ะเพราะว่า Cutepress นะคะเขาออกลายนี้นะคะ มาเพิ่มเติมทั้งไพรเมอร์รองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นด้วยนะคะ เนรมิตลุคผิว glow ไม่กลัวมันแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ปิ๊งกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ อ้าวหน้าสดมีรอยอะไรแล้วทำไมมันดูแดงจังอะไรอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าน้อยหนึ่งอยู่ในช่วงการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ซึ่งเราก็วนไปเวียนมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็หน้ามันก็จะมีความแดงบ้างอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็สิวที่แบบสิวเก่าๆ สิวตกค้างนะมันก็ค่อยๆขึ้นมาอย่างนิดๆนะคะ ก็อ่ะโอเค ในเมื่อมันมีรอยมันมีความแดงหรือมีอะไรอย่างนี้นะคะ เรามารีวิวงานผิวกันดีกว่าค่ะ เราจะได้รู้ว่ามันปกปิดได้ไม่ได้อะไรยังไงนะคะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่า Cutepress เนี่ยเขาได้ขยายลาย Evorysnow ออกมานะคะ คือมันประสบความสำเร็จมากค่ะ มันก็เลยมีการขยายเพิ่ม product มานะคะ ให้ครอบครัวมันเติบโตเนาะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่าพี่ Evorysnow คืออะไร เอ้านะคะ คือหลายคนอาจจะไม่รู้จัก Evorysnow นะคะของ Cutepress ฉะนั้นเดี๋ยวแอบเกริ่นนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะเข้าแบบ Family เขานะคะ Evorysnow ที่เรารู้สึกว่ามัน happy มากๆเลยนะคะ นั่นคือแป้งของเขานี่แหละค่ะดูใกล้ๆกัน Cute Press Evorysnow นะคะ ตัวนี้ก็คือแป้งตลับฟ้าในตำนานนั่นแหละนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาได้แบบเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะน่ารักขึ้นเนาะ เป็นแบบเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็สูตรข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเลิศเหมือนเดิมนะคะ น้อยหนึ่งก็คือไปซื้อมาตั้งแต่แบบเขาเปลี่ยนแพ็กเกจแบบใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้คือตลับใหม่ แต่ว่าตลับที่ใช้จริงอ่ะอยู่นี่แล้วมันเขอะนิดนึงอ่ะก็เอาให้ดูก็ได้อ่ะแพ็กเกจใหม่แล้ว แต่ฉันก็ตะลุยใช้มาถึงถึงพื้นแล้วในแง่นั้น คือฉันชอบมันมากจริงๆเว้ย คือรุ่นนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเขาขยายลาย finishing ของรุ่นนี้ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความโดดเด่นของมันก็คือเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นก็จริง แต่ว่าเขาจะมีความ glow ค่ะ ซึ่งผิวดู glow แต่สัมผัสไปแล้วเป็น matte และเป็นความ glow ที่แบบจับไม่ได้ว่ามีแบบ shimmer ด้วยนะ มันดูเป็นไปไม่ได้เนอะแต่มันเป็นไปแล้วค่ะ แล้วมันกำลังจะเป็นไปใหญ่โตนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมี product หลายตัวมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ Cutepress Evorysnow Oil Control Primer นะคะ ตัวนี้เป็นไพรเมอร์คุมมันนาน 8 ชั่วโมง กันน้ำกันเหงื่อเฮ้ย พอพูดถึงคุมมันยาวนานหรือกันน้ำกันเหงื่ออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะต้องออกมาเป็นเนื้อ matte แน่ ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้ยังคงความเป็น Evorysnow อยู่นะคะ มีความ glow ที่แบบล้อไฟอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Invisible Snowflakes นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินอีเทคโนโลยีเนี้ยหลายรอบมากเลย เพราะว่า Product ทุกตัวในไลน์เขามีเทคโนโลยีนี้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นไพรเมอร์เนาะเอามาเติมเต็มแบบงานผิวอะซึ่งอะแป้งมันก็ดังมากแล้วไพรเมอร์หน่อยไหมนะคะ เนื้อไพรเมอร์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเกลี่ยออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเกลี่ยแบบค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็อะทำให้แบบผิวมันมีความกระจายแสง ซึ่งอะพอเราเกลี่ยไปเกลี่ยมาเกลี่ยไปเกลี่ยมาก็แบบมันจะมีความ glow ขึ้นนิดนึงอะเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทำนะเนี่ยดูดิ อันเนี้ยข้างเนี้ยคือข้างที่ทาไพรเมอร์เห็นปะข้างเนี้ยคือข้างที่ไม่ได้ทา มันจะมีความวาวขึ้นมานิดนึงค่ะ ยังไม่ถึงวาวด้วยอะมันดูแบบ glow glow อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามองกันจริงๆอะจับไม่ได้ด้วยนะ ว่ามีแบบ shimmer shimmer แต่มันแบบดูสะท้อนแสงอะคือมันงงมากเทคโนโลยีนี้อะไรนะ Invisible Snowflake ตัวนี้เราเคยใช้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเกลี่ยง่ายดี คือไม่ต้องแบบใช้อุปกรณ์อะไรหรอกมือนี่แหละนะคะ มันก็เกลี่ยได้แบบสบายๆนะคะ ตัวนี้ก็สบายผิวแล้วก็รู้สึกว่าคุมมันมากขึ้นจริง ๆ แล้วก็สามารถช่วยเบลอรูขุมขนไปได้แบบนิดนึงนะคะ ซึ่งเฮ้ยเลิศนะคะเราก็เกลี่ยไปนะใช้มือนั่นแหละคุณผู้ชมง่ายๆ ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายเนี่ยเกลี่ยไปครึ่งหน้า มันจะมีความวาวขึ้นมาแบบนิดนึงค่ะ คือมันไม่ได้ดูเยิ้มหรือว่าดูแบบอุ๊ยดูมันดูแบบเหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ก็คือมันเป็น texture ที่แบบพอเซ็ตตัวแล้วมันก็ติดไปกับผิวนะคะ ไม่ได้แบบว่ารู้สึกเยิ้มรู้สึกอะไรเลย คือเซ็ตตัวเหมือนแบบปุ๊บไปเลยอ่ะเออมันก็แบบอย่างเงี้ย และการสัมผัสบนหน้านี่คือไม่ได้รู้สึกเยิ้มหรืออะไรนะคะ พวกไพรเมอร์ที่กระจายแสงบางทีมันจะมีความแบบมันๆนิดนึงเนอะซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ happy มากๆ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะอ่ะโอเคทาให้เสร็จทั้งหน้าดีกว่าค่ะใช้ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ จะเป็นการแบบตบๆเข้าผิวแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มี mineral oil แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ ก็อ่ะสารระคายเคืองออกไปแล้วอย่างนั้นนะคะอ่ะ happy ไพรเมอร์เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ Product ตัวต่อไปกันเลยค่ะ Cute Press Evory Snow Ultra Light Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกก่อนที่จะไปพูดถึงรองพื้นตัวนี้นะคะ ฉันให้ดูหลอดเก่าของฉันก่อน คือเธอว่ามันแบบออกใหม่แล้วใช่ปะฉันไวกว่าเธอเฮ้ย เอาจริง ดูดิ อันนี้คือหลอดเก่า อายนิดนึงอ่ะ มันมีความเบนไม่ไหวนะคะ ซึ่งก็พูดตรงๆเลยว่างานผิวที่คุณผู้ชมดูในไลฟ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นตัวนี้ประมาณ 80% เลยค่ะ คือเยอะมากๆเลย แล้วก็ใช้มาตั้งแต่แบบจำไม่ได้แล้วว่าคือซื้อก่อนหน้านั้นนะเป็นแบบเกือบเดือนอยู่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ตอนนั้นแล้วน้อยหนึ่งเอามาโชว์อย่างเงี้ยว่าเนี่ยมันไม่รู้มันอะไรยังไงนู่นนี่นั่นมันออกนานหรือยังก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ช่วงนั้นแหละ หลังจากนั้นฉันใช้อันนี้ตะบันเลยค่ะ เพราะฉันชอบมันมากเลยค่ะเอาจริงก็คือชอบกว่ารองพื้นแพงๆอีกอะ แรงมากนะคะ คือพูดตรงๆเลยนะคะ ว่าตอนใช้อันนี้ยังแบบแอบแซวกับทาง Cutepress อยู่เลยนะคะ ว่าตัวนี้ไม่โปรโมทหรออะไรอย่างเงี้ย มันดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยน้อยหนึ่งก็คือทาในไลฟ์ในอะไรไปแบบว่าเรื่อยเปื่อยอะนึกออกปะซึ่งโปรโมทแล้วจ้าวันนี้แหละนะคะอุ้ยขอบคุณมากเลยที่แบบว่าเอามาให้เราลอง เพราะจริงๆแล้วตัวนี้มีถึง4สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสวอตทุกสีให้ดูกันเลย แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เขาโดดเด่นคือมีความ ultra light ค่ะ มีความแบบบางเบาแต่เบิ้ลการปกปิดขึ้นมาได้ แล้วก็คุมมันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ 8 ชั่วโมงด้วย มีเทคโนโลยีที่แบบกระจายแสงคืออะไร Invisible Snowflake เนี่ยคุณผู้ชมจำได้แล้ว งงมากนะคะ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยมันจะดูมีความ glow นะคะ มีผิวแบบที่เล่นแสงแต่ปกปิด เธอจะงงมากว่า finishing ที่เป็นความ glow แต่ปกปิดมันดูเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้วค่ะ เห็นเป็นหลอดแบบนี้นะคะ จริงๆเขาเป็นหัวปั๊มนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็สามารถปั๊มเขาออกมาได้เลยแบบนี้ อู้แบบนี้นะคะ เนื้อรองพื้นเนี่ยก็มีความเหลวประมาณนึงนะ ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะ กันแดดถึง SPF 30 PA บวกบวกบวกเลยนะคะ ก็โอเค เรารู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นสาย glow ที่เหมาะกับเมืองไทยสุดๆ คือรู้สึกว่าด้วยตามันดู glow แต่ว่าแบบพอแบบเราสัมผัสอะไรเงี้ยมันดูแบบสบายผิวมันไม่ได้มีความเป็น glow อยู่เลยอะพอเราเกลี่ยอย่างเงี้ยมันก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ คือเราใช้แบบนิ้วมืออย่างเงี้ยมันก็เกลี่ยได้แล้วนะคะ คือมันแบบเกินไปไหมนะคะ อันนี้คือน้อยหนึ่งใช้สีของน้อยหนึ่งนะคะ นี่คือ N2 แต่ว่าสีอื่นๆ เป็นยังไงบ้างล่ะคะอ่ะและนี่ก็คือ4สีนะคะของ Cute Press Evorysnow ที่เป็นรองพื้นของเขานะคะ ก็จะเห็นว่ามี P1 เนาะ P2 นะคะ P เนี่ยก็คือจะเป็นโทนอมชมพูเนาะแล้วก็ N1 กับ N2 เนี่ยก็จะเป็นโทนกลางๆนะคะ โทน neutral นะคะ น้อยหนึ่งก็ต้องตัว N อยู่แล้วปะ N2 ตัวน้อยหนึ่ง N2 ไม่ใช่แบบนั้น คือดูสีนะคะ เราอะใช้ N2 นะคะ เพราะว่าจริงๆ ถามว่าหน้าเราชมพูก็ชมพูอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าถ้ายิ่งไปใช้โทนชมพูมันอาจจะดูเน้นความเป็นชมพูไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ น้อยหนึ่งก็เลยอยากให้หน้ามันมีความแบบ neutral นะคะ ก็เลยใช้ N2 แล้วเราก็บอกเลยว่าใครที่เคยใช้แป้งรุ่น Evorysnow อยู่แล้วนะคะ you ใช้เบอร์อะไรนะคะ you ก็ go to รองพื้นเบอร์นั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าตามที่เราเคยใช้มานะคะ N2 แป้งกับ N2 รองพื้นใช้ด้วยกันได้สีเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ก็สามารถใช้แบบแป้งของคุณผู้ชมเป็นสีอะไรอยากลองรองพื้นรุ่นนี้ก็เลือกสีนั้นได้เลยค่ะสะดวกมากๆเวอร์จริงนะคะอ่ะการปกปิดล่ะคะมาเราทาด้วยมือก่อนนะคะ ว่ามันจะแบบว่าเกลี่ยได้ไหม N2 น้อยหนึ่งใช้ มือเนี่ยเวลาเกลี่ยเนี่ยก็ใช้ในการลงๆนวดๆตบๆนะคะ แต่ก็พอมันสักพักหนึ่งอ่ะให้เราเน้นการตบๆมากกว่าเนาะแล้วก็จะทำให้เนื้อมันอะแนบเนียนสนิทไปกับผิวนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ เมื่อกี้มันโหดร้ายมากเลยใช่ไหมไม่กลัวอยู่แล้วข้างจมูกก็แดง คือตอนเนี้ยหน้ามีความแดงนิดนึง แต่ก็เธอก็ดู นี่ยังเกลี่ยแบบไม่ได้แบบตั้งใจมากเลยนะ คือเฮ้ย เดี๋ยวเราใช้วิธีที่เราถนัดดีกว่านะคะ นั่นคือพับ cushion นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพับ cushion อะมากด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 เกลี่ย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 เขาแบบที่เราถนัดนะ คือคุณผู้ชมอะถนัดวิธีไหนจะลงด้วยแปรง ลงด้วยฟองน้ำแบบชุบน้ำใช่ปะหรือลงด้วยมืออาจจะต้องใช้ในการตบๆนิดนึงนะคะ หรือใช้ cushion แบบที่น้อยหนึ่งชอบใช้อย่างเงี้ย ก็ลงได้หมดเลยค่ะ เราลอง work เนื้อรุ่นนี้มาแบบพอสมควรแล้วนะคะ เธอก็จะเห็นอยู่ว่าแบนไม่ไหวอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะปกปิดครึ่งหน้าให้ดูกันค่ะ เธองงไหมล่ะ เธองงไหม นี่คือ 1 ชั้นเท่านั้นเองนะคะ เป็น 1 ชั้นที่เรากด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 แล้วก็ไล่ไล่เกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ ก็จะเห็นว่ารอยนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่รอยแดงเท่านั้น มันคือรอยแผลเลยค่ะ โอ้โห เธอก็ดูเอาว่ามันขนาดไหน แต่ฉันจะบอกเลยว่าความ ultra light ของมันเนี่ย มันบางเบามากเลยค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราทารองพื้นเลยอ่ะ มันแบบเหมือนทา skincare หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันบางเบาแบบนั้นนะคะ ซึ่งพอมันเซ็ตตัวไม้ตายอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือการเพิ่ม coverage ได้ค่ะ คือเราสามารถบิวเพิ่มเข้าไปได้นะคะ อย่างตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะปกปิดเพิ่มอย่างเงี้ย เราก็สามารถบิวเพิ่มเข้าไปได้นะคะเดี๋ยวก่อนเราขอไปลงอีกข้างนึงก่อนนะคะ แล้วถ้าตรงไหนเราจะปกเพิ่มเดี๋ยวเราจะบิวให้ดูกันค่ะ และนี่นะคะคือทั้งหน้า1 layer ที่ใช้ Cutepress Evorysnow Ultra Light Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกอ่านชื่อเต็มทำไมยังไม่จบคลิปที <laughs> โอเคเนี่ยนะคะคือ1 layer เท่านั้น แล้วก็เป็น1 layer ที่ถ้าเธอไม่มีรอยอะไรแบบฉันเมื่อกี้ ฉันว่ามันพอแล้วค่ะ ในการที่แบบคุณจะสามารถทำให้หน้าเนี่ย มันมีความ glow แต่แบบ glow ไม่กลัวมันน่ะ อุ้ย keyword ออกนึกออกมา มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณผู้ชมดูดิ คือมันไม่ใช่รองพื้นที่มันดูแบนแต้นน่ะ มันจะยังเห็นนะคะว่าเห็นไหมว่ามันจะมีเงา มีแสงตกกระทบตามจุดต่างๆของหน้าอยู่ อย่างจมูกเงี้ยมันก็ยังเป็นเห็นเป็นเงาเป็นตรงกลางแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่อะคือมันยังมีเงา มีมิติของมันอยู่อะซึ่ง what อะนึกออกปะ what you อย่างเงี้ย <laughs> อ้าว แล้วคือถ้าดูใกล้ๆอ่ะ มันจะไม่เห็นเลยนะว่าเป็นแบบ shimmer shimmer อะไรเงี้ย ไม่มีเลยค่ะ คือเทคโนโลยีอะไรล่ะ เห็นไหมท่องได้แล้ว invisible snowflakes <laughs> flex อย่างนี้ด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะเบิ้ลการปกปิดให้ดูนะคะ ว่าตรงไหนเราอยากจะเพิ่มเติมนะคะ เราก็ใช้ตัวแบบรองพื้นเนาะแล้วก็แตะเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็warm เขานิดนึงให้มันเหลือแบบเป็น layer บางๆเนาะแล้วเราก็กดเพิ่มลงไปเลยค่ะอย่างตรงนี้เราอยากจะแบบให้มีการปกปิดเพิ่มเติมเนาะเราก็กดตามลงไปนะคะ มันก็จะ <laughs> โอ้ว้าว หรือว่าตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันมีอยู่ ก็คือมันเบิ้ลได้นะคะ เราสามารถเติม layer เข้าไปแบบแค่บางที่นิดนึงแบบ1ครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะทำให้หน้ามันแบบมีความ glow แต่ไม่กลัวมันอย่างที่บอกนะคะ มันก็อ่ะโอเค นี่คือ finishing นะคะของตัวรองพื้น มันมาเบอร์เนี้ย เธอก็ต้องรู้แล้วแหละว่าฉันชอบมากขนาดไหน <laughs> จริงๆ มันมากจริงๆ กริบอยู่นะ คือเมื่อกี้แดงแล้วก็มีรอยเยอะมาก แต่เธอเห็นอยู่แล้วว่ามันไปยังไงตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าขึ้นแท่นรองพื้นลูกรักไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่มีน้ำหอม ไม่มี mineral oil แล้วก็ไม่มีพาราเบนเหมือนกับที่ไพรเมอร์เขาไม่มี พอขั้นตอนรองพื้นมันเสร็จแล้วนี่ขั้นตอนต่อไปของน้อยมืออัพเนี่ยคืออะไรล่ะคะแป้ง <laughs> รู้ได้ไงอ่ะไม่เห็นเคยบอกเลย โอ้โห ลงแป้งไม่ไหวนะคะอ่ะแต่วันนี้เราจะตัดใจไม่ใช้แป้งผสมรองพื้นคนนี้นะคะ แต่เราจะใช้แป้งฝุ่นแทนค่ะ มาดูแป้งฝุ่นเลยค่ะ Cutepress Evory Snow Translucent Loose Powder หรือว่าแป้งฝุ่นโปร่งแสง Finish แบบ glow สวย สามารถเซตรองพื้นได้นะคะ ก็อ่ะตัวนี้ออกใหม่จ้าหลายคนบอกงงว่าทำไมมันมี 2 อันนู่นนี่นั่นคือแป้งข้างในเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบพกพากับขนาดแบบเป็นตลับอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่สีเดียวค่ะ เพราะว่ามันคือ translucent นะคะ สามารถเซตลงบนรองพื้นได้ทุกสีโดยที่ไม่เปลี่ยนสีด้วยนะคะ ก็คือ happy นะจุดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อรองพื้นอันเนี้ยสีอะไรไปก็สามารถใช้คู่กับแป้งฝุ่นตัวนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกว่ามันมี 2 แบบนะคะ มีแบบกระปุกนะคะ กระปุกเนี้ยขนาด 15 กรัมนะคะ แล้วก็เปิดมาปุ๊บแอบให้ดูนิดนึง เปิดมาปุ๊บมีพับด้วยจ้า อันนี้คือแบบเราใช้ไปแล้วนะ เราก็เลยดึงสติกเกอร์ออกไปแล้วนะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นแบบเราแนะนำว่าให้เอาไปพกพาแล้วกันนะคะ ความพิเศษของมันก็คือเวลาคุณผู้ชมจะใช้ใช่ไหมคุณผู้ชมเปิดอันนี้ออกมาก่อน เปิดข้างล่างแล้วเธอก็ไปดึงสติกเกอร์ที่มันอยู่ด้านบนน่ะเอาออกมาก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งมันเข้าไปตรงนี้ แล้วตรงนี้คืออะไรนะคะ แปรงไงคะ เราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีแปรงนะคะ แล้วพอเราวนๆเขาสักพักเนี่ยเห็นไหมโอ้ว้าวมีแป้งออกมาแล้วค่ะ เอาไว้พกพาค่ะ สมมติว่าเวลาเราแบบว่าพกไปเติมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก๊อกก๊อกนิดนึงแล้วก็ปัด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 อาจจะ warm บนหลังมือก่อนหรือ warm อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปัดแบบ touch up ได้นะคะ แต่ว่าอ่ะด้วยความที่ข้างในมันก็เหมือนกันนะ ไม่ค่อยเป็นกระปุกกับเป็นแบบพกพานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราใช้เป็นแบบกระปุกดีกว่าเพราะเราชอบแบบโจะโจะโจะออกมาอย่างเงี้ยนึกออกมา ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีเดิมคืออะไร Invisible Snowflakes นะคะ มันก็จะแบบมีความล้อแสงเบาๆนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบเยิ้มนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะ ไม่มีทัลคัมไม่มีซิลิโคน แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วย แป้งที่ไม่มีทัลคัมเก๋นะ เอาดีๆ แล้วเนื้อสัมผัสอ่ะมันก็มีความแบบ smooth มากๆเลยนะคะ เธอจะใช้แบบพัฟก็ได้นะคะ หรือว่าเธอใช้แปรงก็ได้ แต่ว่าฉันจะใช้ให้เธอดูทั้งสองแบบนะคะ ฉันใช้แปรงแล้วกันนะคะ กับครึ่งหน้านี้นะคะ เพื่อเดี๋ยวจะให้ดูว่าfinishing ของแปรงเนี่ยมันเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็น translucent นะคะ มันก็อ่ะโป่งๆไปนะคะ แล้วก็อ่ะเทคนิคของน้อยหนึ่งคือตำลงไปก่อนค่ะตำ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 ลงไปก่อนนะคะ เพื่อเหมือนลงแป้งลงไปก่อนนะคะครึ่งหน้านี้ละกัน แล้วก็วนค่ะ วนๆเบาๆนะคะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยมันแบบกระจายตัวสม่ำเสมอนะคะ หรือจะกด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 นี้ก็ได้ถ้าใครถนัดนะคะ แล้วแต่เธอ นี่ก็คือ finish ที่ลงแป้งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลง มันก็เซ็ตรองพื้นไปได้ค่ะ ความรู้สึกอะบนผิวอะมันดูแบบเซ็ตนะคะ แต่ finish ที่คุณเห็นกับตา มันจะมีแสงอยู่นึกออกไหมเธอเห็นใช่ปะมันจะไม่ใช่แบบ <sighs> หายไปเลยไม่ใช่ มันยังมีแบบตกกระทบอยู่อะเทคโนโลยีมันเวอร์ เทคโนโลยีแหละ นั่นแหละไม่พูดแล้วหลายรอบแล้ว <laughs> อ่ะโอเค เราจะมาใช้พัฟกันบ้างนะคะ เราถนัดใช้พัฟแหละ เราก็จะเอาพัฟเนี่ยวนๆลงบนนี้ คุณผู้ชมจะใช้พัฟที่เขาให้มาก็ได้นะ แต่ว่าน้อยหนึ่งแบบสะใจไง ชอบใช้พัฟใหญ่ๆ เป็นอย่างนั้น แล้วก็กดๆลงไปเลย พัฟเนี่ยก็จะเพิ่มความแบบแน่นขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับใครที่หน้ามัน หรือว่าแบบอยากจะแบบว่าให้มันคุมมันหน่อย ตัวนี้ก็คุมมันนะคะ คุมมันยาวนาน 8 ชั่วโมงอย่างที่เขาบอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแบบเซตลงไปได้ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นแป้งนั่นแหละ แต่ว่าที่ตาเห็นนะมันจะรู้สึกว่ามันมีความ glow นิดๆนะคะ เป็น glow ที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันค่ะ ไม่เห็นเป็น shimmer เลย คือถามว่าซ้ายขวามันต่างกันขนาดนั้นไหม เราไม่ต่างมากนะคะ แล้วแต่ความถนัดละกันเราถนัดเราจะกด อย่างแป้งตัวนี้คือไม่ว่าเธอจะใช้รองพื้นสีอะไรอ่ะมันก็สามารถเซตให้ได้นะคะ เพราะมันเป็น translucent เนาะ ไม่ว่าเธอใช้รองพื้น finish อะไร เวลาแบบเซตมาอย่างเงี้ย มันก็ยังคงความเป็นแบบ finish อย่างนั้นอยู่ อย่างเช่นสมมติว่าเธอแบบใช้ cushion ที่เป็นเนื้อ glow หรือว่ารองพื้นเนื้อ glow ใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ย พอเราเซตแป้งแบบลงไปอ่ะ มันจะดู matte ใช่ปะแต่อันเนี้ยมันก็ดู matte ไหมมันก็ดู matte ขึ้นนิดนึง แต่มันยังให้ความ glow glow อยู่ค่ะ มันทำให้ finishing ที่เราชอบในตอนที่ลงรองพื้นในตอนแรกอ่ะ มันไม่เสียไปมากนะคะ ซึ่งเราก็happy มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบไม่เล่นค่ะ อันนี้คือไม่ได้แบบว่ามา force ขายนะ มึงกูชอบมากเลยอะคอลเลคชันเนี้ยงงมาก <laughs> คือแบบเฮ้ยภาวนาให้มันออกแบบรองพื้นมันนานมากแล้วอะกับตัวแบบแป้งอันเนี้ยแล้วคือพอมันออกมาแล้วมันดันดีด้วยอะคือมันแบบเลิศมากนะคะ อ่ะ นี่ก็คือผิวนะคะที่เราเซตด้วย Evorysnow Translucent Loose Powder ตัวนี้นะคะ ก็อ่ะโอเค มันมีความเซตให้มันดูแบบอยู่กับที่ไปได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน matte จนเกินไปนะคะ ก็อ่ะตรงนี้ก็คือ happy มากๆ เธอก็ยังจะเห็นความแบบนิดนึงอะนึกออกไหมมันทำให้ finishing ที่เราทำมาในตอนแรกอะมันไม่สูญเสียหายไปหมด นึกออกปะมันไม่ได้ดูเป็นแบบอุ้ย matte ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบว่าล้อไฟอย่างงี้อ่ะโอเคค่ะ เราลงงานผิวไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าต่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ และนี่คือลุคของผิวโกลว์ไม่กลัวมันตามสไตล์ Cute Press Evorysnow จ้า ผิวอะผิวดูผิว โอ้ย อูเอวนี่มันเป็นอย่างนั้น <laughs> คือก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ภูมิใจมาก เพราะว่าอันดับแรกคือไม่ได้ใช้แป้งผสมรองพื้นเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ วันนี้ใช้แค่ไพรเมอร์รองพื้น แล้วก็แป้งฝุ่น แล้วก็แต่งหน้าตรงอื่นๆต่อเลยนะคะ ถึงมันจะมีการเติมแบบ contour ไปเติมไฮไลท์ไปบ้างให้มันดูแบบ glow มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่งานผิวโดยรวมค่ะ มันมีความแบบ happy มากๆ คือมันเหมือนคนดื่มน้ำเยอะอะนึกออกไหมเหมือนผิวมันแบบมีน้ำเลี้ยง <laughs> อย่างเงี้ยรำคาญเนาะดูดิ ผิวโดยรวมเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติค่ะ แต่มันไม่มัน แต่มันดู glow คือแล้วปกปิดมากด้วย คืองงมากเบิ้ลการปกปิดเข้าไปได้อีก งง อ่ะโอเค มาถึงเวลาเคาะกันดีกว่าค่ะ กับไพรเมอร์รองพื้นและแป้งฝุ่นของ Evorysnow เคาะมั้ยคะคุณผู้ชม เคาะมั้ยคะ เคาะไหม เคาะไหม เคาะค่ะ เธอเอาดีๆ เธอดูเอาเองอะเธอดูหน้าตอนแรกของฉันอะที่มันทั้งแดงแล้วก็มีรอยอะเธอดูเอาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันทำแค่นั้นก็คือแค่นั้นเท่าที่เธอเห็นอะ มันไม่ต้องพูดเยอะเอาดีๆ แต่คือถ้าจะต้องพูดเยอะคืออะไร Line Evorysnow นะคะเขาเนี่ยให้ glow ไม่กลัวมันจริงๆ เพราะว่าผิวเนี่ยมันมีความ glow นะคะ มันไม่ได้ดู matte จนเกินไปนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย มีการปกปิดที่สามารถเบิ้ลได้นะคะในรองพื้น แล้วก็ทุกตัวนะคะมีเทคโนโลยี Invisible Snowflakes นะคะ ที่มันจะสามารถกระจายแสงมา แต่ว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันค่ะ ดูไม่ออกมองไม่เห็นค่ะ ว่ามันมี shimmer มันไม่มี คืองงมากแต่มันมีแสงออกมา คือมันเป็นอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย งงมากนะคะ แล้วก็มันคุมมันยาวนาน 8 ชั่วโมงทุกตัวเลยนะคะ ก็เน้นการคุมมันแต่ว่าให้ผิว glow ดูเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้ แล้วรู้สึกว่ามันแบบเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆ แดดแรงหน้ามันได้ทุกฤดูกาลงงไม่ไหวนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบหน้า glow แต่อยากให้ผิวมันดูสบายเป็นผิวที่แบบไม่เยิ้มไม่ดูแบบหยุมหยุยสังขยาอะไรอย่างเงี้ย Cutepress Evorysnow ทุกตัวในลายที่ออกใหม่นี้เลิศหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งไพรเมอร์ที่มันใช้ร่วมกับตัวอื่นมันก็ happy นะคะ ก็งานผิวที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เกินไปไหมเกินไปไหมตัวแป้งมันก็ยังดีอยู่นะก็ออกไปอีกว้าวกึ๊บเลยงงมากนะคะ เอาเป็นว่าลายนี้ที่ออกใหม่ 3 ตัวนะคะ ปังไม่ไหวอย่างนั้นนะคะคือดีมากคืออ่ะเธอถ้าเธอจะลองสักหนึ่งใช่ปะเธอลองรองพื้นเชื่อฉัน เธอลองไปเลย อีตัวที่เหลือๆเนี่ยก็แบบก็ลองได้อะเพราะว่าจริงๆฉันเห็นว่ามันมีทรงมีเซตอะไรอย่างเงี้ยจับคู่อะไรนู่นนี่นั่นในโปรอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเธอลองเอาจริงๆอ่ะมาราคามา Cutepress Evorysnow Oil Control Primer มาในขนาด 20 กรัม ราคา 249 บาท Cutepress Evorysnow Ultra Light Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกมาในขนาด 30 กรัม ราคา 399 บาท มีให้เลือกถึง 4 สีจ้า และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ Cutepress Evorysnow Translucent Loose Powder แบบกระปุก 15 กรัม ราคา 359 บาท และแบบพกพามีแปรงในตัว 4.5 กรัม ราคา 399 บาท มีจำหน่ายที่ Cutepress ทุกสาขานะคะ แล้วก็ Beauty Store เนี่ยก็จะมีใน Boots Watsons Eve and Boy Beautrium Multi Tops หรือช่องทางออนไลน์ก็มีนะคะที่ www.cutepress.com นะคะ แล้วก็มีใน Lazada Shopee Konvy JD โอ้ยมีเยอะมากนะคะ แต่ก็แนะนำให้ซื้อใน Official นะคะ เพราะว่ามันก็จะได้ราคาที่เวอร์ไม่ไหว เพราะว่าเขาก็จะมีโปร มีเซตต่างๆ แบบจับคู่จับเซตอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูโปรกันได้นะคะ ในช่องทางที่น้อยหนึ่งบอกไปนะคะอ่ะโอเค อุ๊ย ดูสิ ถึงหน้าเรามีรอยมีแดงอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ไม่กลัวหรอก เธอดูสิว่ามันออกมาเป็นยังไงล่ะ happy มากๆ เอาดีๆ คือแบบป้ายยาสุด อันเนี้ยคือบอกเลยว่าแบบ 100% เพราะว่าเธอมันไม่ธรรมดา มันอยู่ในไลฟ์ฉันมานานมากๆแล้ว แล้วเวลามีคนมาถามฉันก็ Cutepress หลอดฟ้า Cutepress หลอดฟ้า Cutepress หลอดฟ้า แล้วฉันก็งงมากเวลาไปดูใน IG Cutepress อย่างเงี้ย ยังไม่เห็นลงรูปเลย งงมากยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ฉันซื้อแบบแรกๆเลยจ้ะ วันแรกๆเลยจ้ะ อย่างนั้นนะคะ คือมันดีมากๆเลยนะคะ ก็อ่ะไปลองดูนะคะ เธออาจจะชอบเหมือนฉัน หรือว่าเธอมีคอมเมนต์อะไรยังไงคิดเห็นยังไงนะคะ เธอก็คุยกันได้หมดนะคะ เธอก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าเฮ้ยหนูชอบรุ่นนี้มากนู่นนี่นั่นยังไงยังไงก็เล่าให้ฟังกันได้เสมออ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรีวิวอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งกันด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดว่า เอ้ยลงคลิปอะไรไปหนูไม่เห็นเลยนู่นนี่นั่นกดกระดิ่งด้วยจ้าอ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไม มีอะไรอ่ะ ไม่กลัวมันอยู่แล้ว เพราะอะไร ผิวโกลว์ไม่กลัวมันเว้ย นักเลงเหรอ หรือยังไง ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยอะคะ ไม่กลัวมันก็แยกย้ายกลับบ้านไหมคะ ไม่กลัวมันหรอกเว้ย เป็นแบบนี้ ว้าวงงอะสิ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Get me, get me now, get me, get me now.